ครับพี่น้องสวัสดียามมื้อแลงครับมื้อนี้ จารย์หลอย บ่ได้เฮ็ดคลิปเบิดมื้อเลยครับมื้อนี้เนื่องจากว่า ไปงานศพมาครับพี่น้องงานศพพี่น้องนะครับ จนค่ำนะครับมื้อนี้เขาแต่ได้เฮ็ดคลิปนะครับพี่น้องเดี๋ยวมาให้อาหารปลานำกัน นะครับพี่น้องก่อนอื่น ก่อนใส่อาหารปลาครับเดี๋ยว เสียบสายน้ำหยด ก่อนครับพี่น้องนะครับนี่ เสียบสายน้ำหยดก่อนเดี๋ยวมาดูปลาด้วยกันพี่น้องครับวันนี้ว่า ปลาเฮาสิซ้ำไดแล้วใหญ่แล้วครับพี่น้อง สิสองอาทิตย์แล้วปลาเริ่มใหญ่แล้วพี่น้องครับนี่ มันได้ยินเสียงคนมาบางทีล่ะ โอ้ยขนาดเลยพี่น้องเอ้ย สวดสวดมาแล้วครับ เดี๋ยวเสียบปลั๊กก่อนพี่น้องบัดนี้ เสียบปลั๊กไดน้ำก่อนนะครับ โอเค ติดเรียบร้อยไดน้ำ ไดน้ำระบบ น้ำหยด โอเคให้เพิ่นเรียน ตามเสียนตามสายพี่น้องครับ บัดนี้ครับมาให้อาหารปลาน้ำกันพี่น้อง บ่ได้หด น้ำสองมือบ่ได้เปิดน้ำหยดสองมือแล้ว นี่เบิ่งปลาพี่น้องผมทากินอาหาร เป็นกำกำเลยพี่น้องเอ้ย เริ่มใหญ่แล้วครับประมาณสองนิ้วแล้วล่ะ นะเดี๋ยวลองวานให้เบิ่ง เอา ไปงานศพมาพี่น้องมาเลยบ่ได้เฮ็ดคลิปเลยครับเดี๋ยวยามแลง ก็เลยมาถ่าย ความคืบหน้าของหนองปลา นะครับให้อาหารปลาผลครับพี่น้องเห็นบ่ แตกสวดๆบ่ เริ่มใหญ่แล้วครับพี่น้อง นี่ โอ้แลนมาเป็นคลองเลยครับปุ่น บุบบับบุบบับเลยครับพี่น้องเอ้ย อืมเอาลูกเอา นี่ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่จุบจับจุบจับเลยพุ่น เริ่มใหญ่แล้วครับปลาจานลอยพี่น้องเอ๋ย โตแล้วโตแล้ว โอ้ฟังนี่มาอีกคือกันครับปุ่นนะ ได้ยินเสียงคนมาแล้วฟังนี่ โอ้ย แล่นจวดจวดนะพี่น้องเอ๋ย <laughs> เอาลูกเอามากิน โอ้น เริ่มลายแล้วพี่น้องปลา เริ่มเห็นตัวใหญ่แล้วครับ เออ นี่ เห็นชัดเจนว่าเนาะพี่น้องเอ้ย เริ่มค่ำแล้ว เสียงกระจักสิพ่อพ่อพ่อพี่น้องเอา ขออนุญาต ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับอุ้ยมาแล้วแล่นจวดๆมาแล้วพี่น้องคุณ ได้ยินเสียงคนมา เอาลูกเอามามามา อาหารมาแล้ว นี่ สวดสวดมาเลยพี่น้องเอ้ย เบิดมือครับพี่น้องมาในบริเฮ็ดคลิปจนค่ำ ไปงานศพเพิ่นมานะครับก็เลย ลวงมาหน้าต่อเลยนะครับ พาคุณแม่พา คุณป้าไปงานศพมื้อนี้นะครับเบิดมือจนค่ำ นะครับก็เลยได้มาให้อาหารปลา อ้าว อู้ ฮ้อนหลายพี่น้องมื้อนี้ก็ดีแดด น้ำก็ เริ่มสิขาดไปอีกแล้วครับพี่น้องฝนตกมามือเดียวหายไปอีกแล้วครับ อ้าวสำบายดียามมื้อแลงพี่น้องให้อาหารปลา หดน้ำสวนคือเก่าครับพี่น้อง นะครับ ติดตามผลงานคือเก่าเดี๋ยวให้อาหารปลาแล้วสิพาพี่น้องเลาะเบื้องต้นไม้ครับบัดนี้ อยู่หน้าคือเก่าพี่น้องครับอยู่หนองสาคือเก่า นะครับเดี๋ยวมาดูต้นไม้ด้วยดูปลาด้วยวันนี้นะครับ เล็กๆน้อยๆครับพี่น้องวันนี้ บ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง เลยเบิดมือนะครับมื้อนี้ก็เลยมา ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งจักคลิปเนาะพี่น้องเนาะ โอเคเรียบร้อยหมดกระป๋อง ปงปง ก็เอินนะครับนี่ โอ้ ถ้ากินอาหารสะดันสะเนื่องเลย <laughs> ปลาในหนองก็ใหญ่เลยพี่น้องมาบาดนี้มาเลาะเบิ่งสายน้ำหยดเฮา นะครับว่าประสิทธิภาพดีซ้ำใด หัวสิไข่คือสิบ่ได้หดดอกคำแล้วพี่น้องมื้อนี้ เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่ง ต้นใหม่ก่อนครับบัดนี้ อ่ะบรรยากาศสบายๆยามมื้อแลงครับพี่น้อง อันนี้คือสายน้ำหยดอ้าวคือพุ่งมาจังซี่เนาะเพิ่นนี่ พุ่งขึ้นฟ้าแล้ว คือหยุดแหละ โอ้สายหลุดอยู่พุ่นพี่น้องพุ่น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  สายหลุดสายหลุดอ้าย ผู้ใดต่อสายเนาะตัวนี้เนาะ สายหลุดแล้วสะพอบเรียนเลย โอ้ ผู้ใดต่อสายนี่ เอาละเริ่มเปียกแล้วจานร้อยบาทนี่ โอเค โอ้ย เปียกอ่อนยอดบ่คอยบาทนี่ น้ำเปียกเลย ไหลตัดตาดเลย อ่ะหอดสายแล้วว่างหัน ว่าสิรอเบิ่งแต่ต้นแรก เดี๋ยวเริ่มต้นใหม่พี่น้อง เบิ่งหัวเบิ่งสวนน้ำกันนะพี่น้องเด้ออย่าฝ่าเบื่อกันนะครับพี่น้อง <laughs> นี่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  ระบบน้ำหยดจานร้อย น้ำมาแห้งครับพี่น้อง ตัวนี้ก็มาแห้งคือกัน กลับมาทุกจุดเลยนะครับนี่ก็ เปียกชุ่มฉ่ำ นะ นี่ก็เปียกชุ่มฉ่ำคือกันอ้าวตัวนี้คือฟงขึ้นฟ้าบัดนี่ นี่ นี่พอดีซ้ำนี่ เข้าเงาเลย ฝนจอดจอด ตัวนี้ก็โอเคตัวนี้ก็ดี ถือว่าสุดยอด พุ่งจากจาก ใส่นอตัวนี้นอโอ้แต่ของของของ อันนี้ก็ใช้ไล่ น้ำแรงดี โอเค ทางนี้โอเคครับพี่น้องอุดมสมบูรณ์อยู่ นี่ก็ยศดี ติ้ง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 ดี รูน้ำบ่ตันพี่น้องครับหลังจากที่เจาะ แต่มือนั่น ไหลแห้งอยู่ครับ อ้าวหลุดอีกแล้ว โอ้ย น้ำคือไหลแห้งแต่มองไง พุ่งจากจากพี่น้องเอ้ย ต้นบักนาวข่อย ระบบน้ำหยดติ้งติ้ง โอเคมาแล้ว ทางนี้โอ้ทางนี้เต็มแล้ว หูน่ะบ่ค่อยปานใดหูนี่เต็มแล้วพี่น้อง นี่ ฟองนี่เด้ ทางนี้มาหอดบ่นี่ คือมีแถบฟองนี่ โอ้มาอยู่ครับ นี่มาแรงเหมือนกัน ได้ได้ ต้องเช็คทุกเงาครับพี่น้องครับว่าน้ำมาบ่ เออเพิ่นนี่คือเงียบแท้เนาะเพิ่นนี่เนาะโอ้มาอยู่ครับ เพิ่นนี่ก็ถือว่ามา ระบบน้ำหยดติ้งติ้ง นี่ ต้นนี้ฟุ้งขึ้นฟ้า ต้นบักมี่ โอเคได้การ มาเลาะเบิ่งทางนี้นะพี่น้อง สิค่ำแล้วพี่น้องเอ๋ย <coughs> โอ้ย ตกค่ำมาแรงมากลับมาเบิ่งหัวเบิ่งสวนพี่น้อง ตัวนี้คือออกหน่อยแท้ หูนี่คือออกคอยแท้ เปิดไว้เลยดีกว่า มันไงมั่งรูนี้โอเครูนี้เต็มดีครับพี่น้อง ใช้ได้ ต้องเช็คทุกต้นครับพี่น้องเพราะว่า เฮาบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเป็นจังไดอาจสิตันบ่หรือบ่ตัน โอ้หูนี่ไหลดี น้ำฉ่ำเลย รูนี้เป็นไงมั่ง รูนี่ตันละบ่รูนี่ ตันอีหลีพี่น้องสิได้จ่อใหม่ละครับหูนี่เอ้ามาแล้วโอ้ เปียกใส่คนซ้ำ โอ้ไหลแล้วครับ นึกว่าสายตันบ่ตันตัวนี้ โอเคไหลแล้วครับ ตัวนี้ได้ครับได้หมดแล้วครับ อันนี้ได้ครับผ่านครับ รูนี้เป็นไงครับรูนี้ผ่านครับ รูนี้ละครับ โอ้รูนี้ไปนู่นเลยเหรอ รูนี้ก็ได้ครับ โอเค ทั่วถึงดีทั่วถึงดี เอาหูนี่ก็สีขึ้นฟ้า อ่ะเบิ่งหัวเบิ่งสวนน้ำกันพี่น้องเอ้ย <laughs> คำมาแรงมาอ้าวหูนี่สัตว์ไปอีก มันต้องเลาะเบิ่งสู่หูพี่น้องครับ เพราะว่าล้อที่มาใส่ไว้มันเลื่อนได้พี่น้อง อืมตัวนี้โอเค รูนี้ล่ะ รูนี้คือมิดซีรี ใส่ละน้ำ หืม หูนี่มีแต่สีตันตัวนี้ รูนี้ต้องเจาะใหม่ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจาะใหม่ เริ่มสีตันแล้วพี่น้องหู้นี่ ฮะอากาศแห้งร้อน ขีตะเวนก็จะตกดิน เบิ่งหัวเบิ่งสวนน้ำกันพี่น้องครับ นะครับเบิ่งผลงานโอ้ หัวอาหารวานลงไปหวานเบิดแล้วครับพี่น้อง โอ้แสดงว่าหิวเติบป่าผม ใหญ่แล้วพี่น้องใหญ่แล้ว สุดยอดสุดยอด ฮะคลิปนี้พาพี่น้องเลาะเบิ่งหัวเบิ่งสวนเนี่ยมาแรง นะครับหลังจากไปงานศพมานะครับ คิดฮอดคิดถึงพี่น้องก็เลยมาลงสู่พี่น้องเบิ่งนะครับ ขออนุญาตบาดคำเด้ออยู่น้ำหัวน้ำสวนคือเก่าละพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ บ่ได้ไปไส นะครับ ไปธุระไปเวียกไปงานมากอะ มาถ่ายคลิปหัวคลิปสวนให้พี่น้องเบิ่ง นะครับเอา ติดตามคือเก่าคือเดิมนั่นแหละพี่น้อง นะครับ อันนี้น้ำเต็มแล้ว โอเค คลิปยามมื้อแลงวันนี้กับอากาศปลอดโปร่ง โล่งแจ้งไม่มี ฝนเลยนะครับ คำมาแรงมากกับมาหาอาหารปลา มาหดน้ำต้นไม้พี่น้องครับเอา เป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งครับพี่น้องอยู่บ้านอยู่ซองเฮานะครับเกษตรพอเพียง นะครับผมเอาวันนี้ขอบคุณหลายๆพี่น้องครับเดี๋ยวเลาะเบิ่งสายยางให้มันทั่วหนองกสิเขาเมื่อในบ้านแล้วค่ำแล้วนะครับนะสิมาเบิ่งปลาอยู่ในบ้านอีกนะครับปลากระสังเป็นยังไงทั้งนั้นปลานิ่นนะครับ คลิปนี้ยามมื้อแลงพี่น้องครับ บ่ได้ไปใส่มาใส่กะ มาหัวมาสวนนี่แหละพี่น้องเบิ่งน้ำกันนะครับ ให้กำลังแรงใจกันคือเก่าคือเดิมนะพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆสบายดีคือเก่าครับ